Il est entré dans mon cœur une part de bonheur.
สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ฟ้าจากช่อง Boy and Toy อีกแล้วนะครับ เที่ยวทิพย์กับพี่ฟ้า EP นี้นะครับพี่ฟ้าจะพาทุกคนไปปารีสรำลึกใบไม้ผลิที่กรุงปารีสกันนะครับ ก็พี่ฟ้าได้เตรียมนะครับจุดชมดอกไม้สวยนะครับในฤดูใบไม้ผลิที่กรุงปารีสนะครับมาไว้ถึง 3 ที่ด้วยกันนะครับ Top 3 Parks in Paris นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับว่าพี่ฟ้าเนี่ยจะพาไปจุดไหนบ้างพี่ฟ้ารับรองเลยนะครับว่าทั้ง 3 ที่นะครับเป็น 3 ที่ที่อยู่ในใจพี่ฟ้ามาโดยตลอดนะครับจากประสบการณ์การไปเยี่ยมกรุงปารีสมานับครั้งไม่ถ้วนของพี่ฟ้านะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สำหรับสวนสาธารณะแห่งแรกนะครับที่พี่ฟ้าจะพาทุกคนไปทำความรู้จักนะครับก็คือ Place de Sceaux ครับ Place de Sceaux เนี่ยพี่ฟ้ายกให้เป็นที่หนึ่งในใจตลอดกาลเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่า Place de Sceaux เนี่ยมีความใหญ่โตนะครับอลังการนะครับแล้วก็สวยมากๆจริงๆนะครับการเดินทางก็สะดวกครับเพราะว่าเขาอยู่ห่างจากปารีสเนี่ยแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับจริงๆก็คือระยะทางเนี่ยห่างจากปารีสประมาณ10กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับแต่ว่าเราจะต้องแบบขึ้นรถไฟไปนะครับ ที่ Place de Sceaux นะครับไม่ได้มีแค่สวนสาธารณะที่แบบใหญ่โตแล้วก็น่าสนใจที่ให้ชมเท่านั้นนะครับแต่ยังมี Château de Sceaux ด้วยนะครับเพราะว่าในสมัยศตวรรษที่ 15เนี่ยมี château เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ถูกบูรณะแบบมาโดยตลอดนะครับจนล่าสุดนะครับปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการบูรณะตัว château นะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ด้านข้างด้วยนะครับเพื่อเปิดให้ผู้คนเข้าชมแล้วก็ชมฟรีนะครับสวนสาธารณะแห่งนี้ก็คือเข้าชมฟรีนะครับเรียกว่าเป็นปอดขนาดใหญ่มากๆของชาวปารีเซียงเลยนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงสปริงนะครับหรือว่า ช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับก็จะมีคนเนี่ยมาแบบนอนอาบแดดนะครับมาอ่านหนังสือมาเที่ยวอะไรเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มี hiding place อีกจุดหนึ่งนะครับที่พี่ฟ้าก็เพิ่งค้นพบหลังจากที่ไปปารีส ครั้งหลังๆเนี่ยนะครับก็ค้นพบว่าในช่วงเมษายนนะครับของทุกปีนะครับที่ Place de Sceaux เนี่ยเขาจะมีสวนเล็กๆนะครับสวน ขนาดเล็กนะครับอยู่ภายใน Place de Sceaux เนี่ยนะครับซึ่งเป็นสวนซากุระครับผมโดยที่ชุมชนชาวญี่ปุ่นที่อยู่ที่ปารีสนะครับเขาก็ยังมาจัดงานฮานามิที่นี่ด้วยนะซึ่งทุกปีเนี่ยเขาจะมาจัดนะครับ ปีละ1ครั้งนะครับแล้วก็กินเวลาในการชมสวน ดอกซากุระเนี่ยประมาณสัก10 วันเท่านั้นนะครับซึ่งเขาก็จะมี forecast เหมือนที่ญี่ปุ่นนะว่าในแต่ละปีเนี่ยซากุระเนี่ยจะบานช่วงเดือนไหนนะครับแล้วก็เมื่อปีก่อนนะครับที่พี่ฟ้าไปมาก็ พี่ฟ้าก็ดูไว้แล้วล่ะโอเคว่าเขาบานช่วงนี้พอดีพี่ฟ้าก็ไปเที่ยวช่วงที่ซากุระบานสะพรั่งเต็มทั้งหมดนะครับ รู้สึกว่าเขาจะมีอยู่ประมาณเกือบ200 ต้นนะครับต้นซากุระพันธุ์ที่พี่ฟ้าสังเกตดูนะเขาจะแตกต่างจากพันธุ์ที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะความแตกต่างเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วกันนะว่าแตกต่างกันแบบไหนนะครับ ที่ Place de Sceaux นะครับนอกจากจะมี Hiding Place ที่เป็นสวนต้นซากุระให้เราได้ไปชมไปถ่ายรูปไปฮานามิกันแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนที่เป็นแบบ fontaine นะครับหรือว่าเป็นน้ำพุที่ใหญ่นะครับแล้วก็มี lake นะครับมี canal นะครับที่เขาถอดแบบมาจากพระราชวังแวร์ซายจะเรียกว่าถอดแบบก็อาจจะไม่ถูกนักนะครับเพราะว่าคนที่ออกแบบก็คือเลโนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นคนที่ออกแบบสวนนะครับ architect ด้านสวนภายนอกนะครับ คนเดียวกับที่ออกแบบให้แวร์ซายแล้วก็ออกแบบให้กับ Château Fontainebleau นะครับแล้วก็อีกหลายที่นะครับในฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าเลโนเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นนักจัดสวนที่แบบรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ที่เก่งมากๆนะครับในยุคสมัยของเขานะครับ มาต่อกันที่สวนสาธารณะแห่งที่2นะครับ Jardin du Luxembourg ครับเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางกรุงปารีสเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยซอร์บอนด้วยครับสวนสาธารณะลุกซัมบูนี้นะครับเป็นสวนสาธารณะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่2ในกรุงปารีสนะครับมีพื้นที่มากกว่า 200,000 ตารางเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ทำการของวุฒิสภาครับ สวนสาธารณะแห่งนี้นะไม่ได้มีแค่แบบความสวยของสวนความสวยของแบบดอกไม้ที่มีแบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่ายังมีรูปปั้นนะครับมากกว่า70รูปนะครับมีโรงละครหุ่นกระบอกนะครับมีลานดนตรีนะครับมีเรือนกระจกที่เอาไว้ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีโรงเลี้ยงผึ้งนะครับที่เปิดให้เขาชมไปได้นะครับมีสวนกุหลาบสวนผลไม้แล้วก็มีแบบเรือนกระจกที่เขาไว้ปลูกต้นส้มในฤดูหนาวเนี่ยซึ่งเราก็สามารถจะเดินเข้าไปชมซึ่งอยู่ด้านหลังของสวนเนาะแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็กลายเป็นที่จัดแสดงรูปปั้นแล้วก็ศิลปะสมัยใหม่นะครับ สำหรับไฮไลท์ของสวนแห่งนี้นะครับก็คือทุ่งดอกทิวลิปนั่นเองนะครับโอ้โหแบบว่าเวลาเขาบานเนาะพร้อมๆกันเนี่ยมีหลากสีแล้วก็เป็นดอกทิวลิปที่แบบดอกใหญ่สวยงามมากนะครับพี่ฟ้าประทับใจมากๆเลยครับ คราวนี้ก็มาถึงสวนลำดับที่3นะที่พี่ฟ้าภูมิใจนำเสนออย่างมากเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนนะที่มาเยือนปารีสนะครับมาเที่ยวฝรั่งเศสจะต้องมาที่สวนแห่งนี้แล้วแต่บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าตรงที่คุณเดินอยู่มันเป็นสวนแล้วมันชื่ออะไรถูกไหมเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักคุ้นเคยกับลาตูไอเฟลนะครับหรือว่าหอไอเฟลของเรานั่นเองนะครับสวนสาธารณะที่ว่าเนี่ยเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับที่อยู่ด้านหน้าของหอไอเฟลนะเขาจะเรียกกันว่าคนปารีเซียนเขาจะเรียกกันว่า Champ de Mars นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Mars Square Park นะครับ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับที่นี่ก็ยังเหมาะที่จะมานั่งปิกนิกนะครับมาดูดอก cherry blossom นะครับที่เขาจะบานไปทั่วนะครับทั่วทั้งบริเวณเลยนะครับเราก็จะได้ภาพนะครับไอเฟลตัดกับดอกไม้สีชมพูเนาะบานสะพรั่งสวยงามนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับในช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับที่พี่ฟ้าอยากแนะนำครับผม เมื่อวันที่ 15 เมษายน 2019 นะครับ Notre-Dame de Paris นะครับ เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับ ทุกคนทั่วโลกเนี่ยต่างตื่นตระหนกนะครับ ตกใจกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆนะครับ หนึ่งในคนนั้นก็คือพี่ฟ้านั่นเองนะครับ พี่ฟ้ามีความ รู้สึกผูกพันกับ Notre Dame เนี่ย ก็ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวนะครับเป็นคนที่รัก เมืองปารีสมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสเดินทางไปหลายต่อหลายครั้งเนาะ แล้วก็ทุกครั้งที่ไปเนี่ยก็จะเลือกที่จะพักอยู่ แถวถนนรูริเวอรี่นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะเดินทางมาที่นอเทอร์ดัมได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็โรงแรมที่พักนะครับ หรืออพาร์ตเมนต์เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับนอเทอร์ดัมเลยนะครับ ก็ทุกครั้งที่ไปก็จะอยู่ที่เดิมตลอดนะครับ ก็มีความรู้สึกผูกพันเนาะ เพราะว่าเราไปทุกครั้งเราก็จะมองเห็นนอเทอร์ดัมนะครับ มันเหมือนเป็น bird's eye view ของเรานะครับ ที่เรามองอยู่ตลอด แล้วก็เป็นภาพในความทรงจำนะครับ วันที่เกิดเหตุนะครับ วันที่ 15 เมษายน ปี 2019 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่พี่ฟ้าเนี่ยเดินทางไปพักผ่อนนะครับ ที่ปารีสพอดีนะครับ ไปก่อนหน้าก็ไปตั้งแต่วันที่ 1 ประมาณช่วงวันที่ 1 เมษายนเนาะ แล้วก็กลับนะครับ วันที่ 14 ตอนกลางคืนพอดีนะครับผมพอเช้าวันที่ 15 เนี่ยก็เห็นข่าวก็ค่อนข้างแบบตกใจมากนะครับ เพราะว่าวันก่อนเราเพิ่งแบบเพิ่งกลับมาจากปารีสอะไรเงี้ยนะครับนอเทอร์ดัมเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบ สมบูรณ์อยู่เลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกแบบ ก็อินแล้วก็มีส่วนร่วมกับความสูญเสียที่จริงๆก็จะบอกว่าเป็นความสูญเสียของชาวโลกเลยก็ว่าได้เนาะอาจจะไม่ใช่แค่คนฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับ เพราะว่า นอเทรดามเดอปารีสเนี่ยก็ถือเป็นมรดกโลกชิ้นหนึ่งเลยครับ และหากจะพูดถึงสวนนะครับใจกลางกรุงปารีสอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่พี่ฟ้าประทับใจเนาะพี่ฟ้าก็ถือว่าบริเวณนอเทรดามเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถจะไปเดินเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะครับโดยเฉพาะในช่วงสปริงนะครับช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับ ช่วงเดือนเมษายนนะครับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาจนถึงกลางเดือนเมษายนในช่วงเนี้ยดอกไม้ของเขาก็จะบานนะครับ ก็เต็มที่เลยนะครับต้น cherry blossom ก็รอบๆนะครับฝั่งนอเทรดามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ คนก็จะไปนั่งเล่นกันนะครับพี่ฟ้าก็จะมีโอกาสไปเดินเล่นแถวนั้นนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เหมาะกับการไปชมดอกไม้บานนะครับไปนั่งพักผ่อนเดินเล่นอะไรแบบนี้นะครับก็ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่ในความทรงจำเนาะครับแล้วพี่ฟ้าก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับอยากที่จะออกเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับหลังจากสถานการณ์โควิดผ่านไปพี่ฟ้าเชื่อว่าทุกคนนะก็จะต้องแบบอยากที่จะออกเดินทางกันแน่นอนนะครับพี่ฟ้าก็อยากให้ปารีสนะครับเป็นอีกหนึ่งdestination นะครับที่รอคอยเพื่อนๆไปเปิดประสบการณ์แบบที่พี่ฟ้าไปมานะครับแล้วก็สำหรับทุกคนนะครับที่ ชอบคลิปสไตล์นี้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ช่อง Boy and Toy นะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่ฟ้าด้วยนะครับพี่ฟ้าจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ